นี่
ทุกต้นเลย
โอ้โห
อันนี้ก็เพิ่งออกนะเนี่ยที่ลูกน้องจะเอามาออกแล้วนะ
ครับ
เนี่ย
ดอกหมดมาทุกต้นนะครับ
เนี่ยมา
สวนพี่หาญอยู่ทุ่งสะพานเขาคิชกูฏ อันนี้แตกแขนงมาแต่เราเริ่มมาแล้ว
นี่ออกแล้วนะ
โอ้โห ช่อยาวมาก เนี่ยพี่ ใบเบยมาเนี่ยดึงใบออกมาได้เนี่ย เนี่ย
ผมเอาใบมาเลยใบมาเลี้ยงลูกเลย
ครับ ใบมาเท่
ขนาดนี้ยัง นู่นนะครับวิ่งบุญนั่นนะ
โอ้โห ทั้งต้นเลยนะครับ ทุเรียนอายุ6 ปี โอ้โห ใครที่อยากจะกินทุเรียนพี่หาญปีนี้นะครับ
เนี่ยพี่กบเนี่ย
ฝากติดตามด้วยนะครับนี่
โอ้ดูข้างบนนี่เนาะ
โอ้โห คือ
ข้างบน
ปีนี้นะ
นี่พี่กบนี่บานติดดินอยู่นี่
โอ้โห อ่ะนี่ บานติดดิน ขนาดนี้เลยนะเพื่อนๆมันดกจัด
นี่ออกอีกแค่นี้ ออกอีกแล้ว
เนี่ยดูต้น6 ปี
กำลังออกอีก
ครับ ไหนฮะ
เนี่ย
เนี่ย
นะครับกำลังออกอีก
โอ้โห
ไม่ไหวแล้ว
ออกมาทั้งต้นนะครับ แย่งกันออกแบบ นะครับ
หมุนซ้ายหมุนขวาหมุน
นี่ฮะเพื่อนๆ โอ้โห
ไม่ได้ นี่ครับเนี่ยหมุนกลับมานี่หันกลับมานี่เราดูนู่นครับนู่นบนนู่น
โอ้โห
นู่นที่กบดูนู่น
โอ้โห ดูทั้งนั้นเลย
นี่ครับนี่ก็เป็นนี่เป็นแถว
เป็นแถวเลย
นี่ยังกำลังขึ้น
นี่ เอาละ
ดูกิ่งนู้นนะ
มาแบบนี้อ่ะ
มาแบบ
โอ้โห เอาละ
มาเหลือเชื่อ
สนุกเขาละพี่หาญปีนี้
นี่ครับนี่ใกล้จะถึงแล้วเดี๋ยวถึงกระดุมแล้วก็พอครับ
ครับ
เพราะกระดุมสวยสวยมากเลย
อ๋อโอ้โหเยอะ เดี๋ยวไปดูกระดุมต่อ
โยงตั้งแต่เป็นมะเขือพวง
โอ้ เนี่ยหมอนทอง โอ้โห เนี่ย หมอนทองล็อกนี้เมื่อปีที่แล้วยังไม่เยอะนะปีนี้มาเยอะมาก
นะครับ ทุกต้น
ถือว่า
เนี่ยดู
พี่หาญ เนี่ยฮะ
นี่อันนี้นี่
โอ้ ดอกเยอะสมบูรณ์มากเลย
ดอกผมไม่มีแดง
ดอกเขียวสวย
ก้านก็เขียวเนี่ยครับเนี่ย เหมือนกันหมดเลย
น้ำพอน้ำเรื่องน้ำแล้วก็ป้องกัน
น้ำตอนนี้ก็40เว้นวัน
ป้องกันพวกเพลี้ยพวกอะไรได้นะ
ได้สบาย
นี่ครับ